สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาศึกษาพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้เรื่องการฝังใจนะคะ สัตว์แรกเกิดหรือสัตว์ที่มีอายุน้อย เรียนรู้ที่จะสร้างความผูกพันกับแม่หรือสัตว์ที่มีอายุมากกว่า พฤติกรรมแบบนี้จะช่วยให้ลูกได้รับประโยชน์ในเรื่องความคุ้มครองจากอันตรายต่างๆ ได้รับอาหาร และการเรียนรู้พฤติกรรมการสืบพันธุ์ที่ถูกต้องในอนาคต ในปี พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คอนราด ลอเรน พบว่าลูกห่านที่ฟักออกจากไข่จะเดินตามเขาซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ลูกห่านเห็น และจะติดตามเขาไปทุกหนแห่ง และเมื่อเขาลองใช้วัตถุอื่นแทนตัวเขา เช่น กล่องสี่เหลี่ยมที่มีล้อเลื่อน หรือลูกเป็ดที่มีล้อเลื่อน ลูกห่านก็จะเดินตามวัตถุนั้นเช่นเดียวกัน เรียกพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้นี้ว่าการฝังใจ และต่อมาการฝังใจยังพบได้ในสัตว์ตัวเต็มวัยในบางกรณี เช่น นกเพนกวินจักรพรรดิ เพศผู้สามารถจดจำเสียงร้องของลูกตนได้หลังจากฟักออกไข่ และช่วยเพศเมียเลี้ยงลูก เนื่องจากนกชนิดนี้จะอยู่รวมกันเป็นฝูงขนาดใหญ่ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ และทำรังวางไข่ ซึ่งพบลูกนกเกิดใหม่จากพ่อแม่นกคู่อื่นหลายคู่ นกเพศผู้จึงจำเป็นต้องแยกแยะลูกของตนได้ถูกต้องจึงสามารถเลี้ยงลูกของตนได้เองเช่นเดียวกันค่ะ